แน่นอนเอ่อศิลปินใหม่นะครับทั้งสี่ท่านนะครับกี่ท่านวะหนึ่งสองสามสี่ทั้งสี่ท่านนะครับก็ เอ่อทุกคนก็มีผลงานมาระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็การที่มา LOVEiS แน่นอนก็น่าจะมีสีสันใหม่ๆนะครับแล้วก็เอ่อทุกคนก็มีเป้าหมายเดียวกันคือสร้างความสุขให้กับแฟนๆนะครับก็หวังว่าแฟนๆของแต่ละคนก็จะได้พอมาอยู่ใน LOVEiS เนี่ยแน่นอนมันก็มีศิลปินท่านอื่นด้วยใช่ไหมฮะมันก็จะ cross กันไป cross กันมาอะไรเงี้ยเราก็จะรวมกันมันกว่าอะไรเงี้ยรวมกันสนุกกว่าอะไรเงี้ยนะก็หวังว่าจะเอ๊ะ
เอ๊ะคุณคุณ
คุณคุณว่า
คุณคุณนิดหน่อยนิดหน่อย
ผมอุตส่าห์โปรโมทให้พวกคุณนั่นเนี่ย
เออขอบคุณครับ
ก็น่าจะได้สีสันใหม่ๆนะครับแล้วก็หวังว่าแฟนๆทุกคนจะติดตามพวกเขาต่อไปครับ
อ่ะแต่ละเบอร์นี้เขา
ยังไงคะ
มีความพิเศษยังไงบ้างคะที่เราไป
อย่างโอบเนี่ยเห็นบอกว่าไปตื้อเขามาไปยื้อไปตื้อเขามายังไงคะพี่
ไปตื้อเขามาไป กว่าเขาจะมาได้
ผมเลยอยากเปิดไลน์ให้พวกคุณอ่านจริงๆเลยว่าวันๆผมคุยอะไรกับคุณโอบเขาบ้างนะครับ คนอะไรมันจะง้องอนได้ทุกวันทุกวี่ ถึงว่านะครับเวลาเขาอยู่กับ
อะ
อ่า
เปิดตัวค่ายวันนี้เปิดตัวค่าย
อ๋ออ๋อเริ่มเริ่ม อ๋อผมผมเข้าใจท่านนานแล้วนะฮะว่า
อ่า
กี่กี่เดือนนะคะกับ
ทำไม
กว่าจะจีบคนนี้มาได้สำเร็จค่ะพี่
กับคุณโอบนิธิ
อันนึงอันพูดถึงจีบมาค่ายหรือว่าชีวิต
จีบจีบมาค่ายจีบไปเป็นศิลปินค่าย
คู่นะครับไม่ใช่อ๋อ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 
ค่ายค่ายจีมาอยู่ค่าย
อ่าโอเคโอเค
ก็นานเหมือนกันนะหลายเดือนหลายเป็นปีป่ะ
เกือบปีครับเกือบปีครับ
เออเกือบปีเกือบปีนะครับก็เอ่อพยายามคุยกันมาตลอดนะครับก็สร้างความเอ่อเอ่อกระหายให้เขาด้วยนะครับเพราะว่าตลอดเวลาถ้าเกิดคนตาม ไอ จี เขานะครับหรือว่าตาม ไอ จี อีกคนนะฮะก็จะเห็นว่าผม
พูดชื่อได้ค่ะพี่
<laughs> ก็จะเห็นว่าผมก็จะส่งสตรอเบอรี่ส่งอะไรไปให้ ทางนู้นตลอดนะครับโดยที่ไม่ให้มันเลยนะครับ
ครับผม
ก็บอกมันว่าถ้าอยากกินสตรอเบอรี่เมื่อไหร่ก็ให้มาที่ค่ายนะครับให้มาอยู่กับเรานะฮะเป็นไงฮะสตรอเบอรี่
พี่จิ๊บเห็นอะไรในเห็นเห็นอะไรในตัวโอบ
ผมก็ยังไม่ได้กินนะทุกวันนี้ครับ ครับผม
<laughs> เออ
เห็นอะไรในตัว
ได้ได้ไปลูกหนึ่งได้ไปลูกหนึ่ง
ใช่
เห็นอะไรในตัวโอบคะถึงได้แบบอยากอยากได้คนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากได้ขนาดนี้
ในแง่การแสดงเราเราเก็บไว้ก่อนนะฮะในแง่ของการเป็นศิลปินเนี่ยสิ่งที่ผมเห็นชัดมากๆของเขาก็คือเอ่อความทะเยอทะยานความตั้งใจความมุ่งมั่นนะฮะแล้วก็สิ่งที่เราคอมมิตกันไว้เบื้องต้นเนี่ยว่าเราอยากให้ไปถึงจุดไหนเนี่ยมันแสดงออกถึงความถึงความกระหายของเขาอะนะครับในแง่ของศิลปินฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าเขาจะมีความพยายามอย่างสูงสุดนะครับแล้วก็สิ่งที่เขาจะ provide ให้กับแฟนๆได้เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอะไรที่แตกต่างจากที่ผ่านมานะครับแล้วก็ เขาร้องดีอยู่แล้วอะนะครับ
อ่า
แต่ว่าสไตล์ต่อไปที่จะเป็นเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรอติดตามชมกัน
งั้นขอถามโอบว่าทำไมตอนนั้นต้องคือแบบ
แสดงว่า
เล่น
ต้อง
เล่นตัว
ตัว
เออ
อื
ต้องเล่นตัวต้อง
เล่นตัว
ม
ผมไม่ได้เล่นตัวคือผมก็บอกเขาว่าผมยังทำอัลบั้มของตัวเองไม่เสร็จ
ให้ง้อ อ่า
ใช่ผมเลยบอกว่าเดี๋ยวถ้าสมมติว่าเสร็จแล้วมาคุยกันเขาก็เลยแบบตีวงล้อมให้ผมเหลือแบบเล็กลงเล็กลงบีบผมเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมจนแบบมาถึงจุดที่ผมจะขยับไปไหนไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเขาก็รัดคอผมเลยครับ
วิ
ใช่
ซึ่งตอนนั้นตอนที่เรา
วิวิธีบีบ วิธีบีบพี่จิ๊บใช้วิธีไหนเอ่ยในการตีวงล้อมเรา
พูดดีๆพูดให้ดี
ครับผม คือเขาก็จะบอกว่าเออเนี่ยศิลปินค่ายผมเนี่ยก็ดูก่อนว่าทีมงานของผมแบบมีแบบทีมงานพร้อมนะคุณไม่อยากจะเข้ามาอยู่ค่ายที่มีอะไรพร้อมขนาดนี้หรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือ เข้ามาทุกคนก็มีการแจกของแจกกันนู่นนี่นั่น แล้วก็แบบว่า เออ ผมก็
เอาของมาล่อ
เราก็เลย
เออเอาของมาล่อ
เราก็เลยมาเพราะอยากได้ของ
ใช่ ใช่ครับผมล้อเล่น คือจริงๆแล้วผมก็อยากมาอยู่ค่ายเขาแหละ ก็คือรู้สึกว่าเราอยากจะเติบโตทางการเอ่อการเดินทางทางด้านการเป็นศิลปินครับผมใช่เราก็น่าจะอยู่กับผู้ที่มีประสบการณ์ น่าจะดีกว่า ใช่ครับ
ซึ่งตอนซึ่งตอนนั้นตอนที่คุณทำอัลบั้มเอง ตอนนั้นคุณก็ เปรยๆว่าคุณก็เจ็บตัวกับการที่ต้องลงทุนนู่นแล้วในเมื่อ
ถูกครับอันเรื่องตอนนี้ให้เขาเป็นคนเจ็บตัวดีกว่า ใช่ครับ
ไม่ใช่หมายถึงทำไมถึงแบบ ตอนนั้นก็ถ้าตบปากรับคำมันก็น่าจะแบบ
เร็วมาเร็วกว่านี้ไง
อุ้ย
อืม
ใช่ แต่คือผมยังทำภารกิจของตัวเองไม่เสร็จครับ ก็คืออยากจะปิดอัลบั้มปิดแฟนมีตเอ่อให้เสร็จก่อนอะไรเงี้ย จริงๆแล้วทีมงาน LOVEiS หรือว่าทีมงาน Lido Connect ทุกทุกๆคนก็มีส่วนช่วยที่ทำให้ผมแบบปิดเอ่อแฟนมีตได้สำเร็จอะไรเงี้ยครับ ใช่ครับ
อ่ะ
อ่ะซาร่า
เบอร์ต่อไปซาร่า
ซาร่าบ้างค่ะ
ซาร่าค่ะ
จริง ๆ บ้านใกล้เรือนเคียง
ใช่ทำไมถึงจีบมาอยู่ LOVEiS เลยอะ จากที่เขาอยู่มาอยู่แล้วใช
ตามผมใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
่
ก็เอิ่มแน่นอนอยากเห็นลายเซ็นใหม่ๆของเขาอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็คิดว่าเขาก็ค่อยๆเติบโตใช่ไหมถึงจุดหนึ่งอาจจะแบบลองเปลี่ยนวิธีการลองเปลี่ยนแนวทางอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หวังว่าเขาจะมีเอิ่มสิ่งแปลกๆใหม่ๆมาให้แฟนๆของเขาได้ได้ได้สัมผัสกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ความแตกความแตกต่างล่ะคะซาร่ากับการอยู่
ใช่ค่ะ
จากอยู่มาแล้วมาอยู่ที่นี่
มาแล้วมาอยู่
คือเอ่อหนู เขาเรียกว่าไงอ่ะหนูเมื่อก่อนหน้านี้หนูอยู่มาเนาะแล้วมันเป็นเป็นค่ายที่แบบอบอุ่นมากแล้วก็เป็นทีมงานที่อบอุ่นมากแล้วก็ทีเนี้ยแต่มันเป็นเขาเรียกว่าจุดเริ่มต้นเล็กๆอะไรเงี้ยแต่พอเรามีโอกาสได้แบบรับโอกาสดีๆแบบว่า ค่ายใหญ่คือสำหรับล่า LOVEiS ถือเป็นค่ายใหญ่เนาะแล้วเราไม่เคยอยู่ค่ายใหญ่ๆวิธีการทำงานก็จะเปลี่ยนวิธีการอ่า คือมันมันน่าตื่นเต้นสำหรับล่ามากเพราะว่ามันคือค่ายใหญ่เท่านั้นเองอะไรเงี้ยก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่น่าสนุกมากๆแล้วก็ หนูก็อยากมีลายเซ็นใหม่ของตัวเองไม่อยากให้ทุกคนรู้สึกว่า เอ่อ sarah salola แบบคือเรามีภาพจำประมาณหนึ่งเนาะกับกับ sarah salola แบบแบบเดิมเนาะแต่ว่ากับ LOVEiS ค่ะล่าอยาก อยาก ให้สร้างภาพใหม่ให้ทุกคนได้เห็นว่าล่าทำอะไรได้อีกบ้างอะไรเงี้ยค่ะกับการเป็นศิลปิน
แล้ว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 ลายเซ็นใหม่เราเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงเอ่ย
สีสันมันจะ
อ่า
แบบ
อืม
วางไว้หรือยัง
อื ม
อืม
หนูก็พยายามทำอยู่ในทุกๆวันนี้ค่ะเมื่อคืนก็เพิ่งไปทำทำเพลงมาก็อาจจะมีความ มีความเป็น real artist มากขึ้นเนาะแล้วก็อาจจะฟังยากมากขึ้นหน่อยแต่อาจจะ หนูอยากเท่อะอยากทำดนตรีแล้วมันเท่อะไรประมาณเนี้ยค่ะก็
ติดเท่ติดเท่
ก็ ประมาณนี้ค่ะแต่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามแน่นอน
แสดงว่าฟังยากแต่น่าติดตาม
ค่ะ
ซึ่งแฟนเพลงเก่าๆเขาก็จะอาจจะตั้งคำถามว่าเอ้ยไอ้ความยากนั้นเขาจะเข้าถึงเหมือนตอนอยู่มาไหมอะไรอย่างเงี้ย
อันเออ
หนูว่าจริงๆแล้วมันทุกวันนี้ มีความรู้สึกว่าทุกคนดูเปิดกว้างมากขึ้นนะแล้วก็ผู้ฟังเขาดูเปิดกว้างมากขึ้นรวมถึงแม้กระทั่ง แฟนคลับเราล่าคิดว่าเราทำอะไรออกมาเขาก็น่าจะ support ติดตามแน่นอนอยู่แล้วไม่ค่อยซีเรียสอะไร
อืมอ่ะสองหนุ่ม
มาที่ลูกท็อปบ้าง
อ่ะลูกท็อปมั้งค่ะ
ท็อปค่ะพี่จิ๊บ สองหนุ่มนี้
ยังไง
ปิ๊งอะไรน้องคะ
ก็เอิ่ม
ไม่ปิ๊งเลยเหรอครับพี่
คิดทำไมคิดนานจังเลยครับ
เออทำไมพี่คิดนานจังเลยอะ
มันเยอะมากคุณไม่สามารถเป็นเออ ก็นอกจากหน้าตาอันดูดีของเขาแล้วนะฮะก็
รอเรา อ่า
เอ่อแน่นอนความสามารถทางดนตรีนะครับเอ่อ ROOFTOP ก็ได้ยินมานานมากๆแล้วนะครับ วันนี้เราก็มีโอกาสที่จะได้ร่วมงานกันรู้สึกว่าเป็นเกียรตินะฮะแล้วก็เอ่อชื่นชมเขามานานละนะครับ หวังว่าการร่วมงานครั้งนี้เนี่ยจะทำให้วงการบันเทิงมันสนุกมากขึ้นนะฮะวงการศิลปินมันมันมีอะไรใหม่ๆมากขึ้น แล้วก็เห็นความตั้งใจของเขาสองคนเนี่ยนะครับว่าเขามีเอ่อแรงบันดาลใจเขามีเพลงนำเสนอเราเยอะมากเลยนะฮะแล้วก็หวังว่าเพลงที่กำลังจะปล่อยต่อไปนี้เนี่ยเอ่อของเขาสองคนเนี่ยน่าจะเป็นน่าจะเป็นกระแสที่ดีได้นะครับ
พี่จี๊บมีจับเขาเปลี่ยนตรงไหนบ้างไหมคะทั้งสองหนุ่มหรือว่าก็มาแบบ ยังยึดความเป็นตัวตนเขาอยู่
เอิ่ม ไอ้ไอ้สองตัวนี้เปลี่ยนยากนะครับ ก็
เรียกเป็นตัวเลยเหรอคะ
ไม่ใช่นิสัยนะ
เขาเขาเขามีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะฮะแน่นอนแต่ว่าแน่นอนก็อาจจะมีขยับบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ
เออ
ให้ fresh ขึ้นนะฮะให้
เพื่อพี่จี๊บขยับได้เสมอครับ
ให้ ครับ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 
ไปขยับรถก่อนเลย
เออเอาเหรออ๋อจอดขวางอยู่เหรอ
ครับครับ
อืม
อยู่พวกนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับนะครับ ก็ก็มีความสุขดีแล้วก็เอ่อเอ่อต้องใช้หัวคิดตลอดเวลาว่าจะตอบโต้พวกมันยังไงนะครับ
อ่า
อ่าสองหนุ่มบ้างล่ะ
สองหนุ่มบางโก้กับบิ๊บยังไงบ้างคะ
อ่าเธอมาตอบไหม
เพราะว่า
คำถามคืออะไรนะครับ
คือเหมือนเหมือนเราก็เพิ่งย้ายค่ายมาใช้คำว่าย้ายค่ายแล้วกันย้ายค่ายมาเออทำไมถึงตัดสินใจมาทางนี้
โอ้ก็เราเห็นอย่างที่ซาร่าพูดเลยครับ เราเห็น LOVEiS เป็นค่ายใหญ่ครับ เราเห็น LOVEiS เป็นค่ายใหญ่แล้วมันก็เป็นจักรวาลมาเวลเหมือนที่พี่พี่โก้พูดไปเลย เราก็อยากจะ ลองแปลงร่างเป็นซูเปอร์ฮีโร่ดูบ้างนะครับ อยากมาอยู่ที่บ้านที่เราก็มองแล้วเห็นแล้วแบบว่าโหมันน่าสนุกจังเลยอะมันมีอะไรให้ทำเต็มไปหมดเลยทีมงานก็เก่งมากเลยครับ ก็เลย แค่แค่ผมแค่แบบพี่จี๊บบอกว่า ยังไงล่ะ แค่เนี้ยผมก็
มาเลย
ขอไปอยู่ด้วยครับ <laughs> เออใช่ไหมพี่โก้
อ่า
ใช่เลยครับ ทุกอย่างอย่างที่บอกถูกต้องไปหมดเลยครับ
นอนพอปะเนี่ย
ฮะ
นอนพอไหม
กี่โมงแล้วนะ
ว่าละ ขอโทษด้วยนะครับไม่มีสาระเลยครับขอโทษครับ
ซึ่ง เราไม่ได้กับค่ายเดิมก็คุยกันโอเคกับการที่
ความรู้สึกกับค่ายเดิมเหมือน ผมไม่เคยแต่งงานเนาะไม่เคยไม่เคยมีลูกมาก่อน แต่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ สิบสอง ปีกับกับที่นู่นมันมันเป็นความรู้สึกประมาณนั้นเลยนะครับกับกับที่ค่ายเดิมมัน
เหมือนเคยมีลูกกับที่นั่นก็คือเพลงใช่ไหมก็คือ
เคยใช่ถูกต้อง
อ่า
เพลง
นายเข้าใจเรานายเข้าใจเรา
แล้วนี่คือไงมีเมียใหม่หรือยังไง
อันนี้เมียใหม่เหรอ
เอ้ย ผมว่าไม่อยากเทียบแบบนี้แล้วไปอย่างอื่นดีกว่า แต่จริงๆครับก็เป็นความรู้สึกที่มันสัมพันธ์ลึกซึ้งขนาดนั้นแล้วก็แม้ว่าความสัมพันธ์มันจะจบไปโอ้โหเฮ้ยไม่เคยตอบเอ่อเรื่องราวความรักได้ลึกซึ้งขนาดนี้เลยนะเนี่ย
อ่า
เอ่อก็รู้สึกว่า มันจบไปแต่ว่าเราก็สวยงามครับเหมือนเพลงของโอบครับตอนจบที่สวยงามครับ
สวยงามสวยงาม อืมโอ้เป็นไง
อะไรวะเนี้ย
เกิดแผนเชื่อมโยง
ผมยังเหม่ออยู่เลย
อ่าน้อง trainee
แต่แต่จะ
อ่ะพี่จิ๊บทางฝั่งนี้ค่ะ
เอามาฝั่งนี้แล้วเหรอโอเค
อ่ะอ่ะอ่ะ
ลูกสาว
ลูกสาวค่ะเป็นไงบ้าง
ลูกสาวใหม่
มาเมื่อกี้
คะพี่จิ๊บ
อ๋อมีคำถามเอาถามเพิ่มได้
อ๋อไม่เป็นไรแล้วครับโอเค
โอเคก็เอิ่มลูกสาวใหม่ <laughs> อีกสี่ท่านนะครับ ก็เอ่อดีใจมากๆที่น้องๆที่น้องๆตกปากรับคำนะครับมาอยู่ด้วยเอ่อ ไม่ได้ขอเฉพาะสี่ท่านนะครับ ก็ต้องไปขอถึงพ่อคุณแม่เขานะฮะแล้วก็แล้วก็รับปากว่าเรื่องการดูแลเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าสี่คนมีเขาเรียกอะไรอ่ะมีความมีความน่ารักอยู่ในตัวนะครับ แล้วก็มีบุคลิกภาพที่แตกต่างกัน จริง ๆ แล้วแตกต่างกันนะฮะแต่ว่าเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยก็มีอีกสีหนึ่งขึ้นมานะครับ ซึ่งผมคิดว่าสี่คนเนี้ยเอ่อน่าจะเป็นความหวังของ LOVEiS ได้นะครับ อีกอีกไม่นานอีกไม่นานเกินรอ
เรียกว่าเป็นโปรเจกต์หรือว่าเรียกเป็นยังไง
จริงๆจริงๆ ตอนนี้เรียกเป็นเด็กฝึกนะฮะ ให้มาฝึกร่วมกันนะครับ เพื่อที่ว่าเขาจะได้สนิทกันรู้จักกัน แต่พอโตเอ่อพอจะปล่อยผลงานเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าเขาจะปล่อยยังไงจะปล่อยเดี่ยวปล่อยกลุ่ม
แสดงว่าอาจจะยังไม่ได้เป็นทั้งสี่คนอาจจะต้อง
อ่ายังยัง
แยกไปยังไง
ใช่ฮะใช่คือเหมือนรุ่นพิกซี่สมัยก่อนนะฮะพิกซี่ก็ไม่ได้ซ้อมแค่สามคนพิกซี่ก็ซ้อมกับหลายๆคนเยอะๆมากๆอะไรเงี้ยนะครับทั้งในค่ายเดียวกันทั้งค่ายอื่นๆของเราอะไรเงี้ยแล้วพอโตขึ้นพอเขาเริ่มทำงานเขาก็จะแยกกันไปทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พอทำงานไปไปปุ๊บเนี่ยแน่นอนพอมารู้จักกันอ่ะมันก็จะเป็นพี่น้องอ่ะมันช่วยกันอะไรเงี้ยคนนี้ปล่อยเพลงคนนี้ช่วยแชร์คนนี้ช่วยไป cover อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราเราก็หวังว่าทั้งสี่คนเป็นอย่างนี้นะครับ
ระยะเวลาที่วางไว้ค่ะน้องๆก็จะได้เห็นน่าจะได้เห็นผลงานน้องๆเมื่อไหร่
น่าจะน่าจะไม่เกินสิบแปดปีนะครับพูดเล่นเลย
นานไปพี่จิ๊บนานไปหน่อย
อายุเขา
พูดเล่นพูดเล่น
อ๋อไปเขาสิบแปดปีก่อน
ตอนนี้ทุกคนสิบห้าสิบหก
พูดเล่นพูดเล่นตอนนี้
สิบแปดปีพอดีใช่ไหมครับ
ก็ก็หวังว่าหวังว่าจะเร็วที่สุดเท่าเท่าที่เท่าที่เราจะทำได้เพราะรู้สึกว่าเราเสียดาย energy เขาอะไรเงี้ยเราอยากได้ energy เด็กๆแบบเนี้ยนะครับที่ออกไปออกไปสู่สาธารณชนอะไรเงี้ย
ซึ่งแต่ละคนจะต้องมีสิ่งที่พี่พี่จิ๊บรู้สึกว่าเอ้ย
เขามี
เราวางไว้ยังไงบ้าง
แตกต่างกันนะครับบางคนก็อย่างที่น้องๆเขาให้สัมภาษณ์เมื่อกี้ว่าบางคนก็ถนัดเรื่องร้องบางคนถนัดเรื่องเต้นบางคนถนัดเรื่อง perform อย่างอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเราต้องปูพื้นฐานนะครับทั้งสี่ท่านเนี่ยให้ให้ให้ใกล้เคียงกันนะครับเพราะว่าอย่างวันนี้เรื่องการฝึกเนี่ยเราก็ไปขอร้องทีม Lit Entertainment นะครับ ให้มาช่วยดูแลเรื่องการฝึกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะส่งไปฝึกส่งไปทำทุกอย่างแล้วก็ report กลับมาว่าตอนนี้น้องๆถึงแต่ละคนถึงไหนแล้ว ใครพร้อมมากที่สุดใครอะไรยังไงมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะอย่างขอถามพี่ยา
อ่ามาลูก
อ่าเติมตรงกลางหน่อยลูก
จะได้ได้ยิน
ทั้งสี่สาวเลย
สี่สาวเลยลูก
มาลูก
อ่ะเมื่อกี้พี่จี๊บบอกว่าเราเป็นความหวังของ LOVEiS กดดันไหมพอฟัง
เราแบกความหวังนะลูก
ต้องแบบขนลุก
ก็กดดันนิดไม่ไม่กดดันเลย เพราะว่าก็เราก็ตั้งใจที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับกับการฝึก
ก็สนุกจริงๆก็สนุกมาก เพราะว่าก็ได้ซ้อมกับเพื่อนๆก็ไม่เหงาดี
อ่ะสี่สาวฝึกหนักขนาดไหนบ้างครับฝึกขนาดไหน
เอาทีละคนก็ได้ลูกจันเจ้า
ค่ะ ก็มีฝึกเต้นแล้วก็มีฝึกร้องค่ะควบคู่กันไปก็ จะอาจจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ แบบหมายถึงว่าระดับการฝึกอาจจะเข้มข้นเรื่อยๆค่ะใช่
พ่อพ่อดุไหมคะ
ไม่ดุค่ะพี่
พี่ชายดุไหมคะ
พี่จิ๊บใจดีมาก เหมือนพ่อคนที่สองเลยคือน่ารักมากใช่
ก็จริงๆแล้วเขาฝึกแบบเอิ่มมีเงื่อนไขนิดหน่อย เพราะว่าเรายังตั้งยังเรายังตั้งหลักว่าเรื่องเรียนสำคัญที่สุดอยู่สำหรับทั้ง สี่ คนนะครับงั้นเนี่ยเวลาเรียนของแต่ละคนก็อาจจะ ไม่เหมือนกันไม่เท่ากันมีบางคนเรียนภาคเอ่อภาษาอังกฤษมีบางคนเรียนเอ่อโรงเรียนประจำอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบหาเวลาในการฝึกค่อนข้างลำบากนิดนึง แต่ก็น้องๆก็พยายามมากๆให้เวลาเราเยอะมากๆอะไรเงี้ยเท่าที่เราจะทำได้เนาะ อ่ะตอบต่อ
เดี๋ยวน้องซีนน้องซีน ฝึกหนักไหมคะเป็นไงบ้าง
ฝึกไม่หนักค่ะ สนุกมากค่ะ เพราะว่ามีเพื่อนๆเยอะเลย <laughs> แล้วก็มีคนไปกินข้าวด้วยทุกเย็นก็คือจันเจ้าค่ะ <laughs> เพราะหนูเหงามาก ปกติหนูอยู่คนเดียวหนูก็จะ alone ใช่ไหมในหนู extrovert หนูมีเพื่อนละ หนูมีเพื่อนเยอะเลยใช่
Extrovert extrovert
แล้วจอแล้วจอแล้วจอ
อืมไม่ไม่หนักค่ะ ก็พี่จี๊บพยายามเลี่ยงช่วงวันธรรมดาให้ให้ไปฝึกเสาร์อาทิตย์แทน
อ่ะฝากแฟนๆหน่อยลูกให้ติดตาม
ให้เราติดตามผลงานพวกหนูทั้ง
ลียาฝากหน่อย
ลียาก็ได้ค่ะ
ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคะ ก็สัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุด ให้พี่ๆได้รับชม
ยังเขินอยู่ยังเขินอยู่
ให้กำลังใจด้วยวันนี้ คุณพ่อคุณแม่มาให้กำลังใจด้วย
อ๋อ
รู้สึกยังไงบ้างหรือว่าตื่นเต้นกว่าเดิม
รู้สึกปกติเลยค่ะ เพราะว่าปกติก็ร้องเต้นให้
โอเคอ่ะพี่จิ๊บฝาก
ฝากฝาก
ฝากฝาก
นี่เลย
ผลงานของเราทั้งหมด
คนกลับเข้ามาเข้าเฟรมค่ะ
โอเค อ่ะ กลับเข้าเฟรม
เข้าเฟรมหน่อยค่ะ
ก็ ฝากนะครับเอ่อเป็นแฟนๆนะครับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับเอ่อเราตั้งใจทุกงานอยู่แล้วนะครับ ตั้งใจทุกผลงานอยู่แล้ว เอิ่มทั้งทั้งสี่ท่านที่เป็นศิลปินใหม่เนี่ยก็เขามีความมีความตั้งใจมีความกระหายที่จะที่จะเซิร์ฟเอิ่มเอ่อแฟนๆนะครับ เราหวังว่าการที่เขามาอยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นอีกมิติหนึ่งนะครับ แล้วก็เราหวังว่าจะทำให้เอ่อแฟนๆทุกคนมีความสุขมากขึ้นนะครับ ส่วนทั้งสี่เด็กๆจิ๋วๆทั้ง สี่ คนนะครับ ผมชอบเรียกเขาว่าแก๊งลูกเป็ดนะครับ ก็เอิ่ม เอ่อแน่นอนเด็กๆสี่คนนี้มีมีทักษะบางอย่างนะครับ มีความน่าสนใจบางอย่าง เดี๋ยวจะค่อยๆเปิดเผยออกมานะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะตามเชียร์ทั้ง สี่ ท่านด้วยนะครับ แล้วก็ไม่เฉพาะทั้ง แปด ท่านนี้นะฮะเอ่อศิลปินทุกคนทุกชีวิตในบ้านนะฮะไม่ว่าจะเป็น LOVEiS หรือว่าจะเป็นค่ายย่อยๆของเราทุกทุกค่ายเนี่ยแน่นอนเรามีความมีความอยากจะสร้างผลงานนะครับ สร้างศิลปะขึ้นมานะครับในแง่ของของดนตรี ก็ฝากทุกคนนะครับให้ช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ
ภาพหน่อยครับ insert ภาพหน่อยค่ะ
เสิร์ฟภาพหน่อย
insert ภาพครอบครัวหน่อยค่ะ
เรื่องคนคนจางไม่ใช่
เรื่องคนจาง
มีเก้าอี้นั่งไหมฮะ พี่จี๊บนั่งเหมือนเลย
หนึ่งสองสาม
ผมบัง